มันแต่ถ้ามันเห็นพวกเราก่อนก็มีมีร่วง
ไม่มันมันมีพวกมันด้วยเดี๋ย
ไม่มันโฟกัสยิงพี่มันจะได้ดันไปใกล้ๆมันจะได้หิวผม
ใช่ใช่ใช่มันมันยิงพี่อยู่
ลอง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 โดดลองโดดลงแบบ
เรามันยิงพี่
จังหวะมันจังหวะมันไล่โดดลงชั้นหนึ่งเลยปะ
เราดู
มันยิงยัง
เอาพี่ผม
เลขสิบสี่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 
ผมผมรอดนะพี่คิวผมรอดนะ
อ่าดูอยู่ดู โอ้เดี๋ยววิ่งออก
กูไปด้วยดีกว่า
กูจะวิ่งยังให้กูให้กูลงวิ่งนะ
เอาเป็นหมื่นนะโอมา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 เป็นหมื่นนะโอเป็นหมื่นนะโอเป็นหมื่นนะ
ข้างบนเหรอ
เอามาดิเอาเดี๋ยว
มาละ
เป็นหมื่นแล้ววะ
อุ้ยเอากูตายเฮ้ย
กูไม่โดนเป็นหมื่นแตก
แตกแตก
ปืนติดอยู่
ได้ได้ได้ผมได้พี่
บัวบัวบัว
เดียวเดียวมายิงตึกเล็กก็ได้เดียว
ก็จะแตกก็ได้
เดียวเดียวยิงตึกเล็กก็ได้เดียวโอ้เอากู
โอเคโอเคโอเค
เป็นอะไร
ของข้างนี่
ไม่ยังไงพี่ผมอยู่
เฮ้ยคอมไอคอมมันก็เล่นซองไม่ไม่เราเราจังหวะดีอะจังหวะดีนี่เต้นเต้น
เฮีย
ที่ไหนเนี่ย
ได้ได้ผมได้ผม
มามานะกูอยู่ดังกู
ไปดิหัวหัว
กูไปเลยกูไปเลยตอนเนี้ย
ได้ได้ได้
ไม่ได้หัวตัวไอ้เหี้ยนี่ได้หัวตัวนี่ดู
ครับ
ลองคลิปลองคลิป
สนามนี้พี่คง
อ้าวกูได้เปล่า
เอา
เจี๊ยบเจี๊ยบอีก
เฮ้ยคิวยอด
เสื้อเสื้อน้ำเงินน่ะถึงนะอีกตัวถึงนะโอ้ยไม่ลดเลย เอา
ตาย
ได้แล้ว
เท่าไหร่วะถ้าได้ทั้งหมดจริงๆอ่ะ
แต่ก็ได้วิ่งบู
เท่าไหร่ตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
สองสามร้อยอ่ะถึงปะ
หน้าสะบัดไปเด้
เดี๋ยวเพื่อนเอาฝั่งนี้ดิเอาฝั่งนี้เพื่อน
เอาได้เพื่อนได้ได้
หน้าสะบัดไปเด้
เอา
อันนี้อ่ะ
ไอ้เฮียควยเป๋าเต็มไอ้เฮียเอ้ยกูกูชักแม็กไว้
พี่เก็บให้
ไม่เก้าสองกี่หัวเอามาดิ ไม่เดี๋ยวเอาไปรวมกันดีกว่าไปไปไปดิสดีกว่าไอ้เฮีย
เก้าสองได้สองหัว
ตายทักที
ไหนพี่ขอดูเลยไอ้เก้าสองมันหิว
หิว โคตรร้อน
User disconnected from your channel.
เจ็ดแปดห้า
แตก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 
ถึงกันละ
เอาไอ้นั่นแตกเลยใช่ไหม
เล็บเดียว
เป็นม่วงเห็นปะ
เล็บม่วงเลย
ไม่เล่นเกมเป็นปะวะ
บางกลางสอง
แต่มันขึ้นมาไอ้โดนถ้ากูโดนขึ้นมันมันมาขึ้นมายิงแบบมึงอะเป็นนั่นอะ มันขึ้นมายิงกูแบบแบบมึงอะ ซัดอันที่มึงโดนไง
ก็หลับ
กูสวนนะสวนสุดใจอะ
หน้าสะบัดไปเด้
ไม่ต้องทอนต้องเบา
ถ้าถ้าพี่โอลงไปแจมนี่ทันแล้วมั้ง
เราก็เข้าโซนเอง
ไม่เดียว
ขอบโซน แต่พวกพี่ดีกว่ามันเยอะใช่ไหม
เออพวกกูดีกว่าเยอะ
แม่งความยาวสองรอบ
อืม
ผมไม่ยิงไม่ตรงแน่ ยิงแล้วก็มันได้เปรียบ
เกมที่ให้
ฮะ
เข้าสู่เลยเหรอเซ็ตเนี่ยผมว่ามันไม่น่าได้เปรียบ
ฮะ
น้ำพี่น้ำ
เอาดี
มาลีขี้ฟัน
ตัว
พี่พี่ ไอ้เหี้ยกูฟันไม่ได้สิบสอง
ออกจากบ้านหกโมงอ่ะ
กินไก่อร่อยจังเว้ย
สองพันหัวสามไม่ตาย
เม็ดพี่กิวจะแตกมืด
เอาควายยักษ์ตัวเหลา
ดาก้อนโฟกดาก้อนดาก้อนดาก้อนเอาดาก้อนโฟกดาก้อนดาก้อน
เก็บปักเก็บของเลยนะ
แล้วก็อยู่ไหน
ดาวหมด
ดาก้อนมืด
พี่คิวพี่คิวแตก
ไม่ได้ปืนไม่ได้ปืนปืนแล้ว
ผมได้ผมได้
สวยสวยโฟกเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเลย
แต่แล้วพี่คิวเดียว
เอาก่อน เยอะเยอะหัว
เดียวทุกเม็ดแม็กหมดพี่คิว
ปืนแล้วโฟกเอาเยอะก่อนนะอย่าโดดอย่าโดดเอาดิแตก
แตก
ได้ปืนนะ
พี่แตกไม่ได้พี่
โอ้ไก่ได้นะส่วน
ป่วยเอ้ยยังหาไม่เจอ
แล้วพี่กูเรามึง
นั่งอยู่ท่านหอนั่งอยู่เอาดิเรายิงเอาดิหัวหนึ่งทุบไปเลยวะ
แตกแน่เลย
แตกแตกวะ
เฮ้ย
ยิงต่อยิงต่อ
ของกูแตกคือ
มาตินมาตินจะตายแล้วโอ้โหไม่ตาย
โอ้มาตินโอเดกา
เนี่ย
ไม่ไม่มีอะไรไม่อะไรเลย
มาลีขี้ฟัน
สายตามันมีแค่สี่เดี๋ยวพี่ดูดิพี่ดูมุมดิมุมไม่ยิงกันไปดีกว่าไปไปไปเบิกกันไปเบิกกัน
หน้าสะบัดไปเด้